วันนี้ผมจะมารีวิวสกินยอน
Want to learn this teleportation spell? Catching the end.
แต่ผมจะไม่อัพ skill นะครับเยอะเยอะ เยอะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Triple R ที่กำลังเล่นเกมกับ Triple R มันเกิดขึ้นได้ยังไงหมายความว่ายังไง โอเคแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวสกินยอนแบบใหม่นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยช่องอื่นจะรีวิวสกินโดยที่อัพ skill เพื่อที่จะได้เห็นเอฟเฟกต์ skill แต่ผม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมอยากอยากจะ ผมอยากทำอะไรที่แบบแปลกและแตกต่างอ่ะคือ กูอยากแตกต่างอ่ะมึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะเป็นต้องออกของตีเร็วทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่จะเน้นซอยอย่างเดียวนะครับไม่ให้แบบว่าไม่ต้องใช้ skill อ่ะคือเน้นซอยอย่างเดียวอ่ะไอ้นี่ก็ซอยกูจังเลยแล้วพวกมึงก็ไม่ต้องดราม่านะครับผมเพราะว่าผมมากับแก๊งจับก้นทั้งห้าคนเอาเลยเพื่อนสวยน้อง ยิงยิงพี่ยิงน้องพี่ยิงน้องพี่ยิงน้องน้องพี่ <laughs> ไม่ทำไม ทำไมถึงไม่ไม่ รีวิว skin แบบใหม่ <laughs> เฮ้ยก๊อตยิงมาโอ้ยแล้วมึงไม่บอกกูเลยเลย โอ้ย ไงทุบไม่เข้าอ่ะเป็นไงนะโหคือแบบยากอ่ะบอกเลยตอนเนี้ยเฮียแม่งมีลิงด้วยและกูไม่มี skill สอง ให้ผลักมันออก แล้วฉันทำอะไรได้ไหม เฮ้ย กำบอกำบอ
Feared that witch would lose herself in the tangled web
มาดิเอาปะล่ะผมมี passive ด้วยเอ้ย เอาก่อนเอาเอากูไหวก็ก็กูไหว ก็ ก็กูไหวก็ ถึงกูจะไม่มี skill แต่กูมีสะดือนะเอ้ยมาแล้วเพื่อน อย่ากลัวอย่ากลัว กูช่วยเอ้ยนี่ครับนี่อยู่นี่ก๊อตมาแล้วมัน โอ้ยมึง flick อะไรอย่างงั้นวะ เอ้ยเอ้ย เออ คือแบบ ต้องอดใจให้ไหวอ่ะคือถ้าผมได้อัพ skill ใด skill หนึ่งคือคลิปนี้จบทันทีเลยนะครับผม เอ้ยของพี่เปล่าน้อง นี่ขนาดไม่มี skill นะครับผมไม่มีเลยสัก skill เอ้ยมันห่าวอ่ะก๊อต โอ้ยเหี้ยมันไกลเกิน เฮ้ยมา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  อ๋อช่วยยิงช่วยยิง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  อันนี้ก็ได้เอ้ยฮู้ฮู้ เอ้ยสวยโอ้ยกู flick มาทำไมวะเนี่ย โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งแบบเฮียกู กูทำอะไรอยู่เงี้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยทุบไม่เข้าอ่ะครับน้องไงกูไม่ตายกูไม่ตาย แล้วผมยังซอยอยู่แบบยังมีชีวิตรอดอยู่นะปัจจุบัน skill เนี่ยจริงก็เข้าหมดเลยสกง skill อะไรน่ะฉันไม่จำเป็นหรอกนะ ไอ้ลิงอยู่นี่นะอยู่บนสามอยู่บนสาม เฮ้ยสวยน้องพี่มาแล้วน้อง อือลูดเอ้ยก้อนหลัง ซอยสุดใจอ่ะก้อนกูซอยสุดใจอ่ะ โอ้ ทำไมกูไม่ใช้ skill ทำไมกูไม่ใช้ skill เฮ้ยมาดูมาดูกูมาดูกูมาดูมาดู ดู เฮ้ยก้อนกูตายผมจะออกเป็นอ่าตีเร็วเลยนะครับผมคือต้องตีเร็วเท่านั้นอ่ะเผลอๆกูไม่ออกขี้ใหญ่ด้วย เฮ้ยสวย ยิงยิงยิงกูยิงเลยกูยิงเลย วู้ฮู้ เฮ้ยลิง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  เฮ้ยคาเฟ่นี้แม่งเจ็บจัดเลยอะ คาเฟ่นี้เจ็บจัดแล้วกูฟิกยิงแม่งเลยจังหวะนี้ กูมาช่วยแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาพร้อมธนูทรงพลังสวย คลิปกลางป้อมกลางได้วะเฮ้ยลิงลิง เอ้ยกูมาทำไมเนี่ย เบ้อ เฮ้ย buff ฟ้านี่กูไม่ต้องใช้เลยแต่เนี้ยคือไม่จำเป็นสำหรับกูอะ buff ฟ้า ไม่จำเป็นสำหรับกูเลยเฮ้ยจะว่าไปไอไอ passive มันสวยอยู่นะครับผมคิวติดตัวสวยอยู่ ulti ก็สวยนะครับแต่ผมไม่สามารถเห็นได้ในตาเนี้ย ทำได้แค่รูด โดนบอ โดนอยู่สวย ช่วยช่วยก๊อตก๊อตช่วยก๊อตมีถมไหมถมไม่หน่อย ถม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 โอ้ยแม่งไกลเกินว่ะ โอเคตีป้อมให้ ยิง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 รูด เชี่ยทำได้แค่รูดอะไปวันอะเอ้ยก๊อตกูยิงก๊อตกูยิงเพื่อน ก๊อต ก๊อตกูยิงเพื่อน ต่อไปผมจะออกเป็นกรงเล็บเลยนะครับผมแบบเน้นตีเร็วอย่างเดียวเพราะว่ามันใช้ skill ไม่ได้ปกติแล้วเราใช้ skill แล้วก็ใช้ skill หนึ่งครั้งเราจะใช้ passive ได้หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะเป็นต้องยิงให้ครบสามครั้งเท่านั้นถึงจะได้ passive มา ไอ้ก๊อตเงียดโง่ดีมานี่กูช่วยเอง โอ้โหเชี่ย เฮ้ยซ้ายมือมีน่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ไงกูไม่รอกูฟิกใส่เลย <laughs> อะไรโล เฮ้ย แปดที จะชนะเหรอ นี่ขนาดไม่ได้ up skill นะครับผมอุ้ยมันจะเกินมากไปไหมเนี่ย ทำไมทุกคนผมยิงอยู่ผมยิงอยู่เอาใจช่วยครับอยู่ห่างๆอย่างห่วง กูยิงเพื่อน กูช่วยยิง กูช่วยยิงทำไมกูอยู่นี่กูไม่มี skill <laughs> ผมไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยอะทุกคนผมทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยนี่เรามาถึงขั้นนี้เหรอเรามาถึงขั้นที่รีวิว skin แบบไม่ up skill แล้วจะเห็น effect skill ได้ยังไงกันนะฮะบ้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะได้กรงเล็บแล้วได้กรงเล็บผมจะซอยแบบซอยเวกอะซอยไม้หยุด เฮ้ยถมดีถมดีโรเจอร์ ถมดีโรเจอร์ ดีกว่าน้องสวยเฮ้ยได้กรงเล็บมาแล้วมึงจะไปไหนจ้าน้องสาวโดนพี่ยิงไปเลย ยูฮู เอ๊ะดับอะเอ้ยลิงลิงลิง ไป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 เออยูฮู เฮ้ยจะจบแล้วเหรอเฮ้ย ขับป้อมขับป้อมขับป้อมเลยหรือพี่ขับป้อมเลยหรือพี่ กูยิงกูยิงอยู่เพื่อนกูยิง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 วู้ฮู้ กูยิงเป้าแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนอะไร <laughs> นี่คือการอ่ารีวิว <laughs> รีวิว skin เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์เหมือนไม่ได้รีวิว <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งโคตร โดยรวมแล้วก็คือ skin นี้ก็ค่อนข้างสวยครับ เอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีอลังการมากเลย <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ รักตัวเองนะไม่รักทุกคนหรอก แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายขมุยจุ๊บ